เอาละครับทุกคนก่อนจะไปรับชมคลิปนี้วันนี้เนี่ยผมมีอะไรดีๆจะมาแนะนำนั่นก็คือร้าน Bubble Shop นั่นเองนะครับผมไม่ว่าจะเป็นบริการเติมเกมต่างๆครบจบในร้านเดียวในราคาที่ถูกปลอดภัยและคุ้มค่ามากนะครับบริการกดผลปีศาจ Blox Fruits และบริการกดผลปีศาจ King Legacy นะครับผมและยังมีขาย ไอ ดี เกม Blox Fruits กับ King Legacy ราคาเริ่มต้นเพียงห้าสิบบาท Bubble Shop นะครับผมบริการต่างๆครบจบในร้านเดียวได้แล้วที่ Bubble Shop ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะครับผม โอเคนะครับผมก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับก็อยู่กับผม PeaKer นะครับผมก็วันนี้นะครับก็มาอยู่กันใน map All Star Tower Defense นะครับผมก็วันนี้นะเดี๋ยวผมจะมาแจกโค้ดกันนะครับก็มีโค้ดใหม่นะครับผมแล้วก็รวมถึงโค้ดที่ยังใช้ได้ทั้งหมดเลยนะครับนะก็รีบดูแล้วก็รีบเอาไปใส่กันเลยนะทุกคนก่อนที่มันจะใส่ไม่ได้นะผมเพราะว่าบางโค้ดนะที่เคยแจกไปนะครับผมบางโค้ดก็ใส่ไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่ามันหมดอายุไปนะครับผมนะก็เดี๋ยวจะเอาโค้ดใหม่แล้วก็โค้ดที่ยังใช้ได้อยู่มาแจกให้นะครับผมนะก็ก่อนจะไปดูคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูโค้ดกันเลยดีกว่านะครับ ไปกันที่ setting นะครับผมขวาล่างเหมือนเดิมนะครับ setting นะครับผมแล้วก็จะขึ้น enter code ตรงนี้นะครับนะก็เดี๋ยวเอาโค้ดแรกก่อนเลยละกันนะครับโค้ดแรกนะผมเป็นโค้ดนี่เลยนะครับ summer อะไรสักอย่างอ่ะเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้แล้วก็ขึ้นตรง description ด้วยละกันนะนี่เลยนะครับ summer woo เหรออ่าสองศูนย์สองสองนะครับได้เจ็ดร้อยห้าสิบ gem นะแล้วก็ได้อ่าไอตัวเมื่อกี้นะตัว อี เอ็กซ์ พี นะ ไอ วี นะครับนะโอเคเดี๋ยวไปกันที่โค้ดต่อไปนะครับโค้ดต่อไปนะผมโค้ดนี้นะเป็นโค้ดเก่านะครับเป็นโค้ดนี่เลยนะผมอะไรอ่านว่าอะไร O W O U C H นะครับได้สี่ร้อย gem นะอันนี้เป็นโค้ดเก่านะยังใส่ได้นะครับผมก็ใส่กันได้เอาไปใส่กันเลยนะครับโอเคต่อไปนะโอ้โหโค้ดต่อไปนี่ยาวมากเลยนะครับโค้ดต่อไปคือแบบยาวเหยียดเลยนะเป็นโค้ดอะไรเนี่ยอ่าฮ่ายังใส่ได้นะครับผมเพราะว่ามันเป็นโค้ดใหม่นั่นเองนะเจ็ดร้อยห้าสิบ gem นะแล้วก็ได้อ่าตัว อี เอ็กซ์ พี ไอ วี นะครับเดี๋ยวขึ้นมาให้อีกทีละกันนะนี่เลยนะโคตรยาวนะครับ New Code หนึ่งร้อยห้าสิบ เค no อะไรสักอย่างนะครับไม่อ่านแล้วมันยาวเกินนะทุกคนโอเคก็ไปใส่กันโลดเลยนะครับโค้ดใหม่นะก็ยังใช้ได้อยู่นะครับผมวันนี้ผมอัดคลิปวันที่สิบหกนะก็เดี๋ยวน่าจะลงวันนี้ด้วยนะครับผมอัดอัดปุ๊บตัดปุ๊บลงปั๊บเลยนะครับก็น่าจะลงวันนี้นะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับโอเคต่อไปเป็นโค้ดสุดท้ายและโค้ดสุดท้ายนะครับโค้ดสุดท้ายนะผมเป็นโค้ดนี่เลยนะครับนะอ่านว่าอะไรอ่ะอ่าชางเกสจูนเหรอน่าจะใช่นะครับสี่ร้อยห้าสิบ gem นะครับโค้ดนี้นะมันจะเป็นโค้ดเก่านะครับก็โค้ดใหม่จะมีสองโค้ดนะเป็นโค้ด summer นะครับแล้วก็โค้ด new code หนึ่งร้อยห้าสิบ เค นะครับผมก็โค้ดเก่าที่ยังใช้ได้ก็มีอยู่สองโค้ดนะก็รวมๆแล้วได้ gem ประมาณเท่าไหร่วะเดี๋ยวผมกดเครื่องคิดเลขแป๊บหนึ่งเครื่องคิดเลขเจ็ดร้อยห้าสิบบวกเจ็ดร้อยห้าสิบบวกสี่ร้อยบวกสี่ร้อยห้าสิบโอ้โหได้ สอง พันสามร้อยห้าสิบ gem นะครับโอ้โหได้เยอะมากเลยนะทุกคนโอเคก็หมดไปแล้วนะสำหรับโค้ดนะครับผมที่ยังใช้ได้อยู่ตอนนี้นะครับนะโอเคก็ช่วงนี้ผมอาจจะเอ่อหายหายไปบ้างนะผมไม่ค่อยลงคลิปนะก็กลับมาลงแล้วอันนี้พูดเลยนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้นะผมเอ่อเขาเรียกว่าอะไรเป็นหวัดใช่ไหมทุกคนก็น่าจะทราบนะครับเพราะผมเป็นหวัดแบบเกือบติดโควิดอ่ะเพื่อนผมติดไปแบบ สามสี่ คนอ่ะแต่ผมยังรอดอ่ะทุกคนเออคือแบบพลังไฟเซอร์อ่ะเออรอดมาได้เพราะไฟเซอร์เลยทุกคนโอเคก็เดี๋ยวช่วงนี้จะกลับมาลงคลิปแล้วอาจจะลงคลิปทุกวันหรือไม่ก็ลงคลิปวันเว้นวันนะครับเพราะว่าอ่าช่วงนี้ก็ช่วงสอบด้วยนะครับที่โรงเรียนนะก็เปิดเรียนด้วยแล้วก็ช่วงสอบด้วยนะครับก็ไม่ได้ลงคลิปทุกวันนะครับแล้วก็อาจจะมีไลฟ์สดบ้างนะช่วงวันหยุดนะครับเสาร์อาทิตย์อะไรประมาณนี้นะอาจจะมีนะครับอาจจะมีนะทุกคนโอเคก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับผมก็ see you bye bye จุ๊บๆนะครับ